สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้นะครับจะเป็นการมาพยากรณ์ดวงชะตา ของ ผู้ที่เกิดวันพุธ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ว่า ดวงชะตาของท่านนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราจะใช้ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ ผมได้เลือกไพ่ให้ท่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชาววันพุธ ไพ่ใบแรกของชาววันพุธก็คือไพ่ ควีนไม้เท้าครับ ไพ่ใบที่สองก็คือไพ่ เก้าดาบ ส่วนไพ่ใบที่สามนะครับก็คือ ไพ่เพจถ้วยครับ ไพ่เพจถ้วย ไพ่ใบที่สี่นะครับ คือไพ่ แฮงแมนนะครับ ไพ่ใบที่5นะครับก็คือไพ่1ถ้วยครับ ไพ่ใบสุดท้ายคือ ไพ่2ดาบ มาดูกันนะว่าดวงชะตาโดยภาพรวมของชาววันพุธในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าชาววันพุธในเดือนพฤศจิกายนนี้จะค่อนข้าง กังวลนะจะมีความกังวลในเรื่องของ ภารกิจการงาน เป็นช่วงเดือนที่ชาววันพุธจะมีความ กระตือรือร้นขยันขันแข็งในเรื่องของการงานนะครับการงานจะเห็นได้ว่าชาววันพุธจะต้องพยายามคลี่คลายนะ ท่านก็เลยมีความกังวลแต่ไพ่บอกอย่างนี้นะว่า ด้วย การที่ท่านทุ่มเทให้กับการงาน สิ่งที่เจอที่เห็นก็คือว่างานของท่านนั้นจะลุล่วงแล้วก็สำเร็จ ออกดอกออกผลนะครับอย่างที่ท่าน ประสงค์อย่างที่ท่านต้องการนะ เพียงแต่ว่าท่านจะเครียดกับงานมาก เป็นพิเศษ หรืออาจจะใช้คำว่ามากจนเกินไปก็ได้นะ ไอ้ตัวความเครียดความตึงตัวนี้แหละมันจะทำให้ เป็นอุปสรรคนะแทนที่ว่า งานของท่านนั้นจะสำเร็จ แบบชิลๆมันก็จะ สำเร็จเหมือนกันนะแต่สำเร็จแบบ อ่อนเปรี้ยเพลียแรงใช้คำอย่างนี้นะครับ คือเพราะว่าท่านเครียดท่านทุ่มเทเนี่ยก็เลยใช้พลังงานไปกับเรื่องของงาน มาก ภารกิจต่างๆก็จะทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อยนะในเรื่องของภารกิจน้อยใหญ่ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน จะทำให้ชาววันพุธนั้นเหนื่อย สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับช่วงเดือนนี้ของคนวันพุธเนี่ยก็คือความวิตกกังวล ความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจความ คิด ที่มันสับสนนะครับทำให้ท่านลังเลไปหมด เพราะนั้นสิ่งที่ฝากชาววันพุธไว้ก็คือในช่วงพฤศจิกายนนี้ อะไรเข้ามาก็ปล่อยให้มันเข้ามาแต่ว่าอย่าเก็บสิ่งเหล่านั้นมา ไตร่ตรองมากังวลมาวิตกจริต มากนักนะครับจะทำให้ท่านนั้น ใช้พลังงานไปกับความคิดเยอะเกินไป ส่วนนี้สำหรับชาววันพุธนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักของคนวันพุธนั้น ก็จะเห็นได้ว่า แฟนหรือว่าคู่รักของท่านนั้นจะมีปัญหา หมายถึงความทุกข์ความกังวลซึ่งทำให้ท่านเนี่ยก็พลอยที่จะ วิตกกังวลไปกับเขาด้วย อย่างเช่นก็อาจจะมีปัญหาที่ทำงานก็อาจจะมีปัญหากับคนรอบตัว ก็เอาเรื่องมาปรึกษากับท่านท่านก็พลอย วิตกกังวลไปกับเขาด้วยด้วยความห่วงใยนะเพราะฉะนั้น ปัญหาที่คนรักเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานของเขาหรือว่าสุขภาพของเขา อะไรแบบนี้นะก็ทำให้ท่านเนี่ยสามารถจะวิตกกังวลไปกับเขาได้เช่นเดียวกัน รวมถึงท่านที่กำลังคบหาดูใจกันนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เครียดนะเนื่องจากว่า คู่ครองคู่รักของท่านเนี่ยคู่ที่ท่านหมายปองเนี่ยนะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ ท่านต้องการก็อาจจะดื้อรั้นก็อาจจะถือทิฐิ หรือมีเรื่องโกรธเกรี้ยวกันก็ได้นะครับในระยะนี้ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ท่านที่ยังไม่เจอความรักโอกาสที่จะเจอความรักในช่วงเดือนนี้ ก็มีนะครับแต่ว่าท่านจะมีโอกาสเจอกับคนที่อายุมากกว่า อาวุโสกว่าหรือว่ามีวุฒิภาวะมากกว่าเนี่ยเข้ามาในชีวิตของท่าน มีไพ่ว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการงานของชาววันพุธ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็อย่างที่ว่าไว้ตอนต้นว่าท่านจะ เครียดกับงานแต่ผลงานนั้นจะออกมา ตามที่ท่านต้องการ เพียงแต่ว่าการทำงานของท่านนั้นถ้าทำงานด้วยความ เบิกบานใจด้วยความสุขอะไรแบบนี้จะดีกว่านะครับเพราะว่าการที่ท่านใช้พลังงาน เครียด แบบนี้นะมันก็จะบั่นทอนสุขภาพไปเสียเปล่าๆมาดูเรื่องของสุขภาพของท่านบ้างนะ สำหรับชาววันพุธนั้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ สุขภาพโดยรวมถือว่าโอเคแต่ท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของ สายตานิดนึงนะครับ จะจ้อง คอมพิวเตอร์มากไปหน่อยหรือเปล่า เมื่อยสายตาปวดตาหรือว่าอะไรแบบนี้นะ ระวังเรื่องของสายตาระวังเรื่องของศีรษะครับ ศีรษะก็คือจะมีการปวดหัวปวดไมเกรน ต่างๆเหล่านี้แนะนำว่า มีการทำงานก็ต้องมีการพักผ่อนบ้างรวมถึงจะเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยง่ายด้วยนะอ่อนเพลีย หรือนอนไม่ค่อยหลับสับสนนะ โรคลักษณะนี้นะสุขภาพลักษณะนี้นะครับอาจจะมาบั่นทอนท่านได้เพราะฉะนั้นก็ อย่าเครียดนะครับใช้คำนี้ไว้นะครับอย่าเครียดอันนี้ก็คือ เป็นหลักในช่วงนี้ การเดินทางนะครับสำหรับชาววันพุธถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้น ก็จะไปเพราะความจำเป็นนะ จะเป็นการเดินทางเพราะความจำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วชาววันพุธจะไม่ค่อยเดินทางนะครับในช่วงพฤศจิกาในช่วงนี้นะ แต่ว่าถ้าไปก็คือเหมือนกับโดนบังคับไปหรือไม่ค่อยเต็มใจจะไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าการเดินทางราบรื่น สิ่งที่ไม่ราบรื่นก็คือความ คิดความรู้สึกที่เราไม่ค่อยอยากจะไปอะไรแบบนี้แหละนะฮะก็ อย่างไรก็ตามถ้ามีเหตุเดินทางก็ ทำใจซะว่ายังไงยังไงเราก็ ไปเพื่อเคลียร์ไปเพื่อ ทำให้การงานภารกิจหรือว่าปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปนะครับอันนี้ก็คือดวงชะตาของ ชาววันพุธนะครับถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็อย่าลืมติดตามช่อง ของเรานะครับก็จะได้นำเสนอดวงชะตา ในรูปแบบต่างๆสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ